สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำ
ทำ
วุ้นแฟนซีกันค่ะ
วุ้นเส้นซิลิคอนค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราบอกส่วนผสมก่อนนะก็คือผสมของเราก็จะมีกะทิ
กะทิ
ผงวุ้น
วุ้น
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
สีผสมอาหาร
สีผสมอาหาร
หลากสีนะคะ ชอบสีไหนเลือกเอาเลยนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็นสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
นะคะ ก่อนอื่นเราทำวุ้นกะทิก่อนนะคะ เพื่อจะได้เป็นสีขาว แล้วเราตวงก่อนเลยดีกว่า ก็มีหม้อตัดกะทินะคะ เดี๋ยวตวงกะทิก่อน คม แม่ทำเอง ใจช่วยไม่ได้
ใส่อะไรอ่ะ
ได้
แม่นมไปอะไรอ่ะ
ตวงกะทินะคะ ใส่หม้อ หยิบหม้อมา
นมอะไรอ่ะ
1ถ้วยตวงนะคะ ถ้วยตวงพอดี ผงวุ้น 1ช้อนโต๊ะ คน ผงวุ้น ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็เปิดไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ สักเบอร์2ใช้ไฟอ่อนแล้วก็คน คน ระวังมันกระเด็นใส่นะลูก คนเรื่อยๆนะคะ ก็ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เอาถ้วยครึ่งช้อนโต๊ะ เอาช้อนครึ่งช้อนโต๊ะเลย จากนั้นเราก็ ใส่ น้ำตาลทราย ประมาณครึ่งถ้วย ใส่ ถูกใจใส่ลูก
ใส่อะไร
นี่ตักนี่ใส่นี่
หนูใส่เองอ่ะ
คน ตอนนี้ก็เริ่มเดือดนะคะ จากนั้นก็ ตักกะทิใส่
ใส่ตรงไหนอ่ะแม่
วางไว้ตรงนั้นลูก วางไว้ตรงนั้น ต่อไปเป็นวุ้นสีนะคะ เราก็จะใช
วุ้นสีนะคะ
้ ผงวุ้น
วุ้น
2ช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะ
1
ว้าว
เอ๊ะ กินไม่ได้ลูก ช่วยตัวนะคะ 1 2 3 3 4 คนนะคะคนพอครบ5นาทีแล้วนะคะ ก็เอาไปตั้งไฟ อันนี้ตั้งไฟแรงได้เลย คนไปเรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะ มาหน่อย สองถ้วยตวงนะคะ โอเค
เรียนหนูคน
ของถ้วยนะคะ โอเค เมื่อวุ้นเดือดแล้วก็เป็นใช้ได้นะคะ ก็ปิดไฟ แล้วก็ ตักผลวุ้นใส่ ชาม ร้อนต้มไว้ในกา หล่อน้ำร้อนไว้ จากนั้นเราก็มาผสมสีกันนะคะ เอาเป็นสีเขียวก่อน สีเขียวใส่ประมาณสัก1หยดพอ ใส่ประมาณนี้ เปลี่ยนไป
หนูเอาสีนี้
มา จึ๊บ เท หยอดเลยลูกหยอด หยอดสีเขียวบ้างหยอดสีน้ำเงินบ้าง
หนูเอาสีเขียว
จับ โอ้โห เก่งจังเลยวนวนวนเวียนเวียน
โอ้
ว้าว
เดี๋ยวเชื่อหนูมาจากนี้
ถ้าอยากได้กลิ่นหอมก็ใส่กลิ่นลงไปด้วยนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้เน้นกลิ่นมากนะคะ ชั้นที่2เราได้แล้วนะคะ ชั้นแรกเป็นกะทิ ชั้นที่2เป็นสีต่างๆที่เราอยากหยอด ต่อไปนะคะ ชั้นที่2เนี่ยมันก็เริ่มแข็งตัวแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็หยอด ชั้นที่3ได้ อย่าพึ่งลูก อย่าพึ่ง อย่าพึ่งสิ หยอดครั้งที่3
สี แม่สีอะไรอ่ะ
สี หยอดสีน้ำเงิน อันนี้หยอดสีแดง แม่ไหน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  ให้แม่ดูหน่อย
อันนี้นี่นี่นี่
ไหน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 
นี่
ให้แม่ดูหน่อย นี่
นี่นี่
อันนู้นด้วยเหรอ ไหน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  ค่ะ หลังจากที่เราทิ้งวุ้นพักวุ้นไว้ให้เย็นแล้วก็จับตัวแล้วนะคะ ก็จะได้วุ้นแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า มาดูผลงานของเรา ถูกใจจะแกะอันไหน
แกะอันนี้
แกะอันนี้หนูแกะเลยลูก อันไหนที่แกะได้ นี่ อึ๊บ นี่ โอเค ตัวอย่าง นี่ค่ะ